นั้น
เอาเต้นวงไหม
เป็นไง
ไม่มี
ปล่อย
ไฟเดินหายไปจากนั้นที่ทำให้ฉัน
ลูกพี่ร้องดีๆเด้ลง YouTube ได้เนี่ย
เป็น
ไลฟ์สดลง YouTube ได้เนี่ย เอาดีๆเด้ ไลฟ์สดลง YouTube เลยนะเนี่ย
อยากจะแย้มเพียงใด
ปล่อยความช้ำให้
ลมพัดพัดลมมา โอ้จะตั้งใจได้ไม่เนิ่นนาน ใจไม่ดังพอใจไม่ดังพอ
แจ๋วอ่ะ แจ๋วแจ๋ว
ที่คนนั้นด้อยกว่า อยากจะรู้ไม่รู้ไม่เห็นก็ใจ ใจไม่ดังพอใจไม่ดังพอ เสียงทุกอย่างมามาแล้วช่างมันเสียงน้ำตาก็ทั้งนั้น ทั้งใจ แต่จะรู้แต่จะเห็นข้างในนั้นเป็นเช่นไร แม่เรา